สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำมาเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ สีเขียวนะครับ วันพุธ วันพุธสีเขียวนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับช่อง วี ไอ พี ก็จะมานำเสนอแนวทางนะครับ แนวทางนะ ให้ทุกๆท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนะครับ ก่อนนำไปใช้นะครับในการลงทุนนะ อ่าช่อง vip tammada ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับขอตุงขอตุงเฮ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 งนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามก่อนนะครับ แล้วค่อยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กำลังใจช่อง vip tammada ด้วยนะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกๆท่านนะเช้าๆนี้ก็ขอได้ให้เฮนะครับได้เฮได้กินนะครับ ได้เงินได้ทองไหลเข้ามาเทเข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะครับ คิดบวกนะครับ ดีที่สุดนะ คิดบวกนะอืมคิดบวกพูดบวก คิดบวกทำบวกนะครับ ประมาณนี้อืมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับอ้าวเรามาเริ่มชมกันเลยหุ้นไทยเช้ามีอะไรบ้างนะครับ หุ้นไทยเช้ามีอะไร หุ้นไทยเช้าหกเจ็ดแปดนะครับ เน้นที่เจ็ดกับแปดฟันธงที่แปดนะ ฟันธงที่เจ็ดนะครับเจ็ดอะไรบ้าง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเอา ไปทำไมตรงนู้นอืม อืม เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับอืม แปดราคานี้ หนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองสามแปดแปดสามสี่แปดแปดสี่ห้าแปดแปดห้านะครับ ตัวกันคือหกนะครับ กันนะครับ หก ครับประมาณนี้ <coughs> รูดนะครับ น่าจะรูดนะน่าจะรูดเจ็ดกับแปดนะครับ สำหรับเด่นเน้นบนนะครับเด่นเด่นบนสำหรับพี่น้องทางภาคใต้หรือภาคอื่นๆก็ได้นะครับที่จะลงทุนเฉพาะบนนะครับ มีห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ขอเลือกที่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกท่านใดจะนำไปใช้ก็พิจารณาดูนะครับชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับก็พบกันใหม่หุ้นไทย เที่ยงนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็ สำหรับหุ้นไทยเช้าก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆและและเฮและกรี๊ดนะครับสำหรับคนที่ลงทุนนะ สำหรับคนที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงก็ขอให้มีความสุขกับเรื่องการลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับสำหรับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับอืมครับสวัสดีครับ